นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องความหลงใหลคือกระบวนการของผลผลิตในเรื่องที่เราสนใจข้อความทวิตจาก Tom Bilyeu ได้เขียนข้อความไว้ว่าการพัฒนาความหลงใหลมันคือกระบวนการเครื่องปรุงคือความสนใจอันลึกซึ้งการเข้าร่วมซ้ำแล้วซ้ำเล่าและความเป็นปรมาจารย์ในเรื่องนั้นๆถ้าหากว่าคุณมีความหลงใหลในเรื่องใดจริงๆนั่นจะสามารถเข้าถึงจิตใจร่างกายและจิตวิญญาณของคุณได้ต้องบอกก่อนว่าข้อความนี้มันส่งผลสะท้อนถึงสิ่งที่เราเข้าใจจริงๆว่าอะไรเป็นสิ่งที่เราต้องควรทำจริงๆคือหลายครั้งเนี่ยมีผู้คนมากมายที่กำลังสงสัยมากเลยว่าเราควรจะทำยังไงกับมันไม่ว่าจะเป็นการหลงไหล passion หรือแม้กระทั่งการที่เราต้องการสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เรารู้จริงๆว่าเราสนใจมันจริงๆแล้วหลายคนก็ไม่รู้แถมยังเพิกเฉยมันไปอีกรวมถึงว่าเราก็ไม่สามารถที่จะจัดการปัญหาอะไรได้เลยเพราะว่าเราไม่เข้าใจว่ามันควรจะเป็นยังไงต่อไปสำหรับผมแล้วผมคิดว่าการที่เราจะหา passion ตัวเองได้เราจะต้องลองทำให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้เราจะต้องเรียนรู้ในชีวิตว่าฉันต้องการอะไรจริงๆหลายคนเนี่ยพยายามอยากจะถามตัวเองอยากจะเรียนรู้ตัวเองตั้งแต่ม.ต้นม.ปลายบางคนอยากจะรู้ตัวเองให้มันชัดเลยตั้งแต่ตอนเรียนมหาลัยแต่ผมบอกได้เลยนะว่าคนแต่ละคนไม่เท่ากันไทม์ไลน์แต่ละคนลดหลั่นกันไปบางคนรู้เร็วบางคนรู้ช้าซึ่งสิ่งเหล่านี้เราจะไม่สามารถไปชี้วัดได้เลยว่าเราจะสามารถเรียนรู้ได้เท่ากับเขาหรือเขาต้องเท่ากับเราเป็นต้นการเปรียบเทียบในเรื่องของไทม์ไลน์หรือว่าชั้นเชิงของเวลาเนี่ยว่าใครจะเจอตัวเองเร็วกว่าช้ากว่าไม่ใช่ฐานะที่พึงจะทำได้เลยคุณจะต้องเรียนรู้ที่จะเข้าใจความจริงอยู่ข้อหนึ่งว่าทุกอย่างเป็นไปตามสิ่งที่เราทำคุณจงตั้งใจมั่นตั้งใจไว้ที่ในใจคุณว่าเราต้องการจะรู้ว่าเราชอบอะไรจริงๆเราอยากจะเจอ passion ในตัวเองอยากจะมีความหลงใหลในการงานของเรานั่นจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณแล้ววันหนึ่งคุณจะเจอผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าให้ล้มเลิกความเชื่อเก่าๆไปเลยว่าความหลงใหลคือสาเหตุเพราะความหลงใหลคือกระบวนการผมคิดว่า Tom Bilyeu เนี่ยได้เขียนข้อความนี้อย่างชัดเจนเลยว่าเราอาจจะไม่ได้ไปหาความหลงใหลแต่เราจงหาสิ่งที่เราสนใจจงตั้งเป้าหมายให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้เราต้องเรียนรู้ว่าเราต้องการจะไปไหนนั่นคือหนทางแล้วกลยุทธ์ก็เหมือนกับเครื่องปรุงก็คือความสนใจเนี่ยเราจะต้องเห็นมันรู้จักมันแล้วนั่นก็คือจะเป็นกระบวนการต่อไปว่าเราจะทำอย่างไรให้เราทำในสิ่งสิ่งนั้นและเป็นกระบวนการที่เราจะไปถึงณจุดจุดนั้นจริงๆเพราะว่าอย่างสมมุติผมต้องการที่จะพูดพอดแคสต์ผมต้องการที่จะเป็นคนเขียนหนังสือ ผมจะต้องรู้แล้วว่าอะไรที่ทำให้ผมสนใจจริงๆแล้วผมจะสนใจประเด็นอะไรมากที่สุดนั่นก็คือสิ่งที่ผมต้องการที่จะทำมันจริงๆอย่างเช่นปรัชญาธรรมะจิตวิทยาเป็นต้นสิ่งเหล่านี้ทำให้ผมมีความรู้สึกว่าเราได้เป็นตัวเองเราได้ช่วยเหลือผู้คนมากมายแล้วมันก็เติมเต็มในสิ่งที่ผมขาดหายมาตลอดเวลาทั้งชีวิตนี่อาจจะเป็นกระบวนการแล้วก็ความสนใจอันลึกซึ้งที่มันทำให้ผมมีความรู้สึกว่าเออในวันนี้เราทำอะไรให้ดีที่สุดดีกว่าแล้ววันหนึ่งชีวิตมันก็จะตอบได้เองว่าเราต้องการอะไรจริงๆเพราะว่าอย่างบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะไปบอกได้ว่าเราสนใจอะไรจนกว่าเราจะเข้าใจว่าชีวิตคืออะไรมากกว่าอย่างตอนแรกๆผมก็จะไม่เข้าใจเลยว่าการที่เราใช้ชีวิตเนี่ยคืออะไรเราจะต้องไปทำงานหรือว่าเราจะต้องหาเลี้ยงชีพเป็นต้นแต่เราก็มีความรู้สึกว่ามันขัดแย้งในใจลึกๆว่าเราต้องการทำอะไรจริงๆพอเราไปที่ไหนมันก็เหมือนรู้สึกว่าขาดหายไปตลอดเวลาและแน่นอนว่าหลายคนก็อาจจะไม่ได้เจออย่างที่ผมเจอและหลายคนอาจจะเจอในสิ่งที่ผมเจอเพราะว่าความหลงไหลหรือว่าความสนใจเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวที่คล้ายๆกันทั้งหมดมันก็จะไม่ได้ผิดแผกอะไรจากกันมากมายแต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือเรื่องราวพล็อตเรื่องมันก็จะแตกต่างกันไปบางคนเจอตัวตนในร้านหนังสือบางคนเจอตัวตนในสิ่งที่เราอาจจะไม่คาดฝันก็ได้เมื่อเราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งซ้ำแล้วซ้ำเล่าประกอบกับความชอบอย่างแท้จริงรวมถึงเรามีความสามารถกับมันอย่างแท้จริงนั่นคือความหลงไหลผมอยากจะเน้นย้ำตรงนี้มากว่าการที่เราทำซ้ำบ่อยๆและเราก็ทำสิ่งที่มันเป็นตัวของเราเองเนี่ยต่อไปเรื่อยๆนั่นอาจจะเป็นตัวชี้วัดหนึ่งที่ทำให้เราได้รู้ว่านี่เราเจอความหลงไหลแล้วเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอความหลงไหลเราจะรู้ชัดเลยว่าเราจะเป็นตัวเองเราจะโฟลว์มันเหมือนเราเข้าไปในจุดที่เรารู้สึกว่านี่แหละคือตัวที่ฉันตามหามานานนี่แหละที่ฉันรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ในชีวิตของฉันแล้วนี่คือความเป็นจริงของความหลงไหลชีวิตคือค่าเฉลี่ยของสิ่งที่เราเลือกยิ่งเราเลือกจะทำอะไรก็ตามความรู้สึกในการเข้าสู่กระแสจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราจะต้องเลือกทางเดินของชีวิตเราก็จะรู้ชัดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเลือกตรงนี้มันอาจจะเป็นโชคชะตาหนึ่งที่ทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นคุณอาจจะรู้จักตัวเองช้าเร็วไม่สำคัญแต่หนทางทุกทางที่คุณตัดสินใจเดินนั่นก็เพราะว่าคุณต้องการที่จะเดินไปแล้วมันก็จะมีความรู้สึกที่กระจ่างแจ้งมากขึ้นว่านี่แหละคือทางที่ฉันเลือกมันจะเข้าสู่กระแสที่เรียกว่าโฟลว์มากขึ้นอย่างที่ผมได้เน้นย้ำไปสิ่งแรกในการเริ่มต้นของชีวิตไม่ต้องหาว่าเราชอบทำอะไรให้ลองทำในกรอบของนิสัยตัวเองแล้วอย่าลืมสอบทานตัวเองอยู่เสมอ หลายคนไม่ได้มีโอกาสได้เจอและได้ค้นหาในสิ่งที่เราชอบจริงๆแต่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยลองค้นหาดูเพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ว่าเราทำงานเพื่อเงินแต่เราทำงานเพื่อชีวิตของเราเรามีความหมายในชีวิตเราต้องการสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดกว่าเงินก็คือความสุขของชีวิตใช่เงินอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นแต่ไม่ใช่ทุกอย่างเราจะต้องรู้แบบนี้สุดท้ายนี้อุปสรรคจะเกิดขึ้นกับทุกเหตุการณ์ในชีวิตอย่างแน่นอนไม่ใช่ว่าถ้าเราเจอความหลงใหลแล้วเราจะไม่รู้สึกเบื่อหน่ายกับมันแล้วนี่คือความเป็นจริงอย่างยิ่งที่คุณจะต้องตระหนักรู้ว่าคุณจะไม่สามารถที่จะผ่านอะไรไปได้ถ้าหากว่าคุณยังไม่สามารถเชื่อมโยงสิ่งต่างๆเข้ากับตัวคุณอย่างแท้จริงการรู้จักตัวเองหมายความว่าเรารู้ว่าเราต้องการอะไรและเราก็รู้ว่าเราไม่ต้องการอะไรอย่างชัดแจ้งมันหมายถึงว่าเราสามารถเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณและก็กับธรรมชาติรอบตัวเราได้อย่างแนบสนิทถ้าคุณรู้สึกแบบนี้นั่นหมายความว่าคุณเริ่มเจอตัวเองแล้วเริ่มเจอความหลงใหลจงโฟกัสกับมันสิ่งใดก็ตามที่มันมีความรู้สึกแบบนี้มันควรจะเป็นทางที่ถูกต้องแล้วทางนี้แหละจะนำคุณไปสู่ความสุขในระยะยาวเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำมันจำเป็นต้องเป็นการช่วยเหลือผู้อื่นอย่างตลอดเวลามันจะไม่ใช่เป็นการที่เราทำอาชีพในสิ่งที่เราไปทำลายชีวิตคนอื่นเขาแต่เรากำลังทำอาชีพที่ช่วยเหลือสังคมและก็สิ่งแวดล้อมต่อไปผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ